เที่ยงหน้ากะเอาไม้มุง
ไหนได้เฮ้ยนะบ่
เดี๋ยวพี่น้องขี่สางเลยนะ สางมันลงมามันกินฉลามกินใบใหม่ใบหญ้าเนาะ เห็นไหมพี่น้อง กระปูแดงเขาเคยเห็นแต่อยู่ตลาดเขาชิมาลาเองมานี่ ชักเนี่ย เอ้ยพี่น้องเห็นตัวนะ
ยังไง สลัดหูมันไว้
ลาทุ่งไว้แล้วจับเอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันสิบ่ครบมือเองวะ
บอดึงเลยดึงทื่อแล้ว
ฉันชื่อสิใจแท้
ตายบ่เออตายตายนะ
แม่น โอ้งามแฮงตัวนี้
ไปไปหาครูเพียงเลย
ไปนะ
อู้ตัวผูเลยน่ะ ยายแห้งเลยความแดงนี่ ป้าดในไข่น่ะพี่น้อง
อืม
ไข่กับปูเนาะ มันสิออกลูกเลยบัดเนี่ย
ไก่ตัวผู้
ยายแห้ง
สีมือนั่งดีมเองเนาะ
คุดสามบาทกับเธอพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปเคยเห็นแต่ขายตลาดเนาะกับปูแดงนะเขาจะเอาขายตลาดสามสี่โตสิบพัน บัดนี้นะสิพาไปเบิ่งวิธีการเอากับปูแดงนะพี่น้อง
ได้ด้วย
ว่า ว่าสิได้ตอนนี้อยู่เมืองวิระบุรีเนาะบ้านดงย่างเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่หน้าเฮ้ย
เดินทางมา สามร้อยกิโลตอนนี้อยู่หน้าค่ะสิพาไปหากระปู ทงขนาดยังไม่ซ้ำปิวอันนี้ก็ยัง
กระยังนะคะกระยัง
มึงเนี่ยไฮหน้าแต่นะพี่น้อง
หายหน้าหายเดียว
อืมเนี่ยไฮหน้า ไฮเดียได้เขาเจ็ดสิบสอบ เพราะว่ามันเขาจะกระดำเชียงหางมันงามเด้เบิ่งเบิ่งก็ได้ว่าเขาจะดำนะเถอะตัวเขา
แม่นบ่เฮ้ย
หรือหอยถ้วยไว้
<laughs> หอยตีนหอยตีนสาง
หอยตีนถ้วย มันก็ดีจ้ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เรามาศึกษาวัฒนธรรมเนาะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ว่าเออเอา อาหารการกินเนาะเถอะ กินกับมีคือกันอยู่บางอย่างเออคือกันอยู่
มันยังแบกกลับไปกลับมา
น้องอันนี้ก็สิเป็นหวยเนาะ เออ หวยไหมเกาะ หวยบลู หวยนับบู <laughs> หวยว่ามาเป็น หวยนับบูว่ะ ข่อยซ้ำอย่างข่อยว่ะ <laughs> ออกไปทางไหนเนาะพี่น้อง หวยอันเวลานี้เขาจับปันน้ำเขาหน้าเนาะ ไปยางไป ฮะไล่เขาเองบ่ บ่ได้ใช้จักบ่ได้ใช้เพียงบ่ เออ เออมีพาอยู่เทิงพี่น้องเวลานั้นก็ไล่เขาเองเนาะ ฮะเนี่ยบางผู้คือว่าไก่ๆว่าท่านยางมาแล้วไก่อ๋อไก่อ๋อ ตีนผู้พี่น้อง ให้หน้าเขาเจ้า
มีแต่ผู้เก่งๆเว้ย
โอ้ถือจกถือเสียง
อันนี้บอสสิเฮ็ดเพาะขวยนะลูก ตะกี้อยู่ใช่ใช่
เออ
อยู่นี่แหละ
เช็ดขอข่วยเนาะ ขวย อุ้ยระวังนะอันเล็กตะปูนะเล็กตะปูเล็กตะปู โอ้ยเกือบ เกือบเด้อเล็กตะปู พี่น้องหวยหวยน้ำบลูบ่จะเอิญ แต่มันก็ ไหลเขาหนาเนาะแบบป่านพายเด้ นี่เนาะบรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้องอากาศสดชื่นเจ้าเฮ็ดอันเฮ็ดหน้าบ่ได้ใส่พุ่นใส่พุ้ยเนาะเพราะว่าขี้งัวขี้ควายเนี่ยมันนอนแถวหัวหน้าเลย ยามนี้มันยังออกหากินอยู่นะพี่น้อง เด้ นี่ก็ผู้นี่ เด้ มักแข็ง ผู้มักแข็งอยู่แคมน้ำ มักแข็งมักแข็ง สถานที่จะถิ่นสถาน มักแข็ง เขาให้สาวผู้ไทยพาไปอัน ขุดกระปู
อันนี้ยัง
ให้สาวผู้ไทยพาไปขุดกระปูเลยพี่น้อง บาทละบาทเพิ่นก็โทษบาทมีอันเนี้ย บาท ลูกไผ่อัน ดู บาทหน้าค้างหมดแล้วบาท บ่บาทเจ้าน่ะ บาทแก้ววิไล บาทเพิ่นบาทอยู่แก้ววิไลใช่ป่ะเพิ่นมาเอาพวกอีบาทเนี่ย
ไม่ใช่แล้วค่ะคุณกระปูนะ
นี่พี่น้องเขากำลังสิพา
ย่างก็อยู่เลยค่ะ
หวย
ฮะ
หวย
เออ
เขาสิพาไปขุดกับปูนะพี่น้องอู้ไหหน้าน่ะสะอ่อนได้เนาะ มีแต่ไหใหญ่ๆ
ใส่ แล้วเก็บหอยบ่
มีหลายคือกันเนาะทางนี้เนาะ
ตะกี้อะมาทำอิฐนะตาตาลงๆนะ
อ่ะ
ไม่ได้เข้าเลย
เออ
อันเน็ตขนาดนี่นะ เต็มกระเป๋า
นี่พี่น้อง สามคนเหมือนหนึ่งบ่ เป็นพี่น้องเที่ยงหน้าโอ้มีครัวเนาะมีสะพานนำ เฮ้ยเธอ มีครัวขามนำ โอ้ยเขาคือเสียนไตอยู่เธอ บ้านเขาก็มีหวยกันนะพี่น้องเดี๋ยวมีครัวแบบบ้านนี้นะ แต่กะเที่ยงหน้าก็สิเป็นแบบนี้เนาะ เที่ยงหน้าก็เอาไม้มุงพี่น้อง โอ้ สองกับผู้ย พี่น้องพอนาดูดปลาได้หอดสองกับผู้ยังไง ฟังหน่อย เก็บหอยบ่ เอาสิไปขุดกับปูแดง
เออ
อืม
หนังไม่เอาไปถึงบ่ ตอนนี้เนี่ยอันนี้
ปลาซิว น้ำใสๆพี่น้อง น้ำใสขนาด เบิ่งดินก็หูแล้วว่าดินงามนะเธอ ต่างจากดินบ้านเฮามันกระเด็น
มาหอย
หินพี่น้อง เออ
ก็ได้มันก่อนไง
อู้เสียงนกเสียงหนู อ๋อแซ่บแซ่บ
มันเป็นหูบ่
พี่น้อง กำลังคุดเนาะแล้วจังเบิ่งว่าหูเป็นได เพิ่นกำลังคุดอยู่ กระปูแดงเขาเคยแต่เห็นอยู่ในตลาดวันนี้เขากับพามาเบิ่งว่าบอลอยู่ในใดเนาะเด้เด้อุ้ยเรื่องอะไร
ถึงแล้วอุ้ยยังจะเห็นไหมแท้
ใบเลือกเนาะ เดี๋ยวพี่น้องทึงละทึงละเบิ่งใส่เบิ่งแดง
ตัวแดงๆเออ
กระปูแดงนะพี่น้องเด้เด้กำลัง
บ่ได้เลิกเลยให้คืบเดียวนึงนะ
กำลังหมุนขึ้นมา
อันนี้เบิดทงใส่นะ โอ้ย
ขึ้นแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อืมกับปูแดงแสบเลยพี่จ๋า
เด็กกระปูแดงนะ แกงใส่หน่อไม้กระแซ่บ
มันไข่บ่
เดี๋ยว
ดูยังน้อย
ตัวเพนตัวผูเนาะตัวนี้เนาะ
มันยังน้อย ตัวผู้
ตัวผูด้วยพี่น้องกระปูแดงตัวนี้หนึ่งตัว
เดี๋ยวยัง เฮ็ดอีกบอกกันเด้อ
<laughs> เห็น แมนบ่
นี่งามมันจะไปสิได้ใช่ไหมพูดเอาบ่ เฮ้ยงามไหน
นี่บ่หูนะ
แม่นบ่ อืม
จ้ะ
นี่มันเดี๋ยวพ่อถ้าพูดเลยของไม่ดินพูดเนี่ยมาใส่เสีย
เออ นี่นะพี่น้องอันนี้คือหูอ้าวหูมันสั่นเนาะได้เลยมันนี่นะคุณ
มันดิแม่นบ่
เออเดี๋ยวพี่น้อง
อ้าวเฮ้ยมันเนียนเด้โอ้มันลายนี่
อันนี้ หูกระปูแดงแบบสิเนาะ
มาเฮ้ย ฉันจะจับให้เธอ
เห็นนะพี่น้อง กระปูแดงเขาเคยเห็นแต่อยู่ตลาดเขาใช่ไหมลาเองมานี่ พัดเนาะอืม
สู้ๆน้องนั่งดิมสู้ๆมันก็บ่ได้เลิกนะประมาณคืบหนึ่งซื่อ
แต่เห่าแล้ว เห่าแบบอย่าไม่เสียหัวเนี่ย
ๆค่อยๆเฮ้ยซิซี่ติ่งๆอ่ะนิดนึง
ทดลอง เพิ่งเหลือบ่จ้าค่ะ
เอามาแย่มึงดู
นี่เทิงเหลือจ้าค่ะ
แม่นบ่เธอ
นี่จะว่าเทิงเลยค่ะ นี่เทิงเลยนี่ ขึ้นมาละขึ้นมาละ
หน่อยบ่เธอ
หน่อยเลย
ฮะ
หน่อยเลยแหละ
ตัวนี้น้อยนึง
นี่เบิ่งใส่เบิ่งแม่นบอกกับปูนะ
แม่นบ่เฮ้ยอย่าผาจับก็ตกอ่ะ
แม่นอยู่เห็นตีนมัน
เอาเคลียร์ขึ้นมาก่อน
เด้
ฮันดิ
แม่นอยู่พี่น้อง
แม่นลีเฮ้ยตัวจับบ่เป็น
แม่นละวะเนาะ
ให้แล้วจับ
ได้
ฮันดิ
เขาเคยคุดปูหน้าให้พี่น้อง
อืมฮันดิ
เด้
น้องดีมได้แล้ว
เร็วๆๆ
ได้แล้วกระปูแดง
แต่ว่ามันตัวใหญ่เนาะมันหูน้อยเนาะ ตัวผู้พี่น้องหั่นเด้ก็คือเดี๋ยวเบิ่งวิธีเบิ่งกับตัวแม่สิเปรียบ
เออ
ตัวผู้เป็นสียักษ์
อืมเดนางดีมซีมือเพิ่นเนาะ
อ่ะใส่ใส่ใหญ่เนี่ยตัวแม่จ้าตัวนี้นะ
อืม คือลีน้องดีมนะ
เขาเคยคุยกับปู่หน้าแท้
สิไป เพิ่นสิมาเป็นไผ่ผู้ไทยบ่จ๊ะ เพิ่นสิไปหาขุดกระปูแดงเด้
เนี่ยแล้วถึงเลยนะ
ฮะ
ถึงเลยนะ
ใช่เฮ้ย
อันนี้ติงแงกๆอยู่
ยังไหวแท้ แม่นอยู่บ่โท
อาลี แมนฉันจื้อได้ปะ
มันพี่หากับขุดสามบาทถึงแล้วพี่น้องเป็นตาหน่ายแฮงอหลี
สงสัยห้าแบบห้ามาไก่ได้คนเดียวยันห้ามือไงให้ให้คุยตื่นๆกับพ่อ
อู้แต่ยังให้อีแม่มาขุดแฮงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวพี่น้อง จับตามเด้อเธอ ตัวคือสีใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่
อืมเฮ้ยพี่มาตื่นแท้ทอ
เนี่ยมึงเลย อืม
ขนาดกระปูหน้าบ้านเฮาเนาะเฮ้ยเนาะเลิกกะเลิกอู้จนสุดแขนศอก
อืม
กระปูน่ะ
อืม อุ้ยใหญ่เลยตัวนี้
ใหญ่บ่เฮ้ยแม่นอยู่บ่เลยกระปูนะโท
ใหญ่ เด้
ขวดขึ้นมาให้มันเห็นโตกันนะกูว่า
ตีน อุ้ยเด้
เออมันอยากยับง่ายเฮ้ยขวดให้มันเห็นโตเคลียร์ขึ้นมาหน่อยถึงกันได้เฮ้ย
งามใหญ่ๆนะ
อืมเป็นตาแสบเลยสิเจ้าพี่น้อง
ตัวผูนะ
ตาแสบเลย
เออตื่นเดียวตัวนี้นะ อันเด้มาเบิ่งมาเบิ่ง
ใส่
อู้
อุ้ย ใหญ่ๆนะ
ถ้าว่าฝนตกนะคะมาเก็บเอาโอ้ยหลาย แม่นว่ะ
อ้าวมันไปลงหูบ่ถ้าพ้นโตฮะ
ป้าพี่น้องอู้โตตัวผู
เออ <laughs>
ถ้าพ่ออย่างงานใหญ่เนาะ
ใหญ่เลย
โอ๊ยอยากรู้มึงก่อน
เฮ้ยเสียมตัวถือขี่
นั่นแหละออกเป็นแท้
บอลตัวจับ
ขี่ง่อยเทียนเดี๋ยวพี่น้อง ตัวใหญ่นะ
อืม
พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ตัวผูเนาะ ใหญ่แห้ง
ตัวผู้ ซีมือนั่งดีมเองเนาะ
คุดสามบาทกระเทิง ตื่นเนาะเป็นว่าวัดย่ามพ้นตกนะมันไปลงหูมาเก็บเอาคนนะ ก็ออกมากินน้ำเลย เออ
อืม
สายลามาลา มาลาไก่ไง
มาละไก่ได้เท่าใด อุ้ย
ฮะ
โมเมนบ่ฮู้กับปู ยูหูใหญ่เลยนะ น่าย่านจังเลย
เฮ้ยเธอเธอมาเบิ่งเป็นแดงข้าง
เห็นบ่เฮ้ย
นี่
จ้ะ
นี่
อืมตัวใหญ่เด้อตัวนี้นะ
ตัวแมวจะเบิ่งส่ง
ตัวแม่ขอให้เป็นตัวแม่เด้อสิได้กินไข่มัน
ข้างไทยไว้อย่างนี้
เออ
นี่โอ้
หันเดี๋ยวใหญ่ๆนะ ใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวผู้แท้งามใหญ่ปานนี้นะ
มึงด้วยตัวผู้อีกแล้ว
ผู้ อู้พี่น้องนะ
แต่ก็ใหญ่เนาะตัวเหลืองๆอ่ะ
ใหญ่แฮะ เรื่องแห้ง
หันเดี๋ยว
จะตั้งเดือสิ สิสู้พี่น้องให้เบิ่งนะ
แล้วมันครบมือซะเนี่ย
ดูสินะ
อู้จะอยากซ้ำหนาน้องนั่งดีมเลย
อืมใหญ่
อู้หูนี่ใหญ่แห้งเลย จะไปเห็นหอโตมันผมไปใจ คุดแค่เดียวกับเธอนี่นะ
ทุ่งกับปู แม่นบ่
โถ
แม่นละเห็นตีนละ นี่พี่น้อง
น้องนั่งดีมใจแห้งเลย
อู้
กระปูใหญ่
ตัวแม่ปะจ๊ะ
อู้เก่งแห้งเลย เฮ้ยแทะเฮ้ยที่แทะเป็นตัวคุดอันนั้นมันล้างมัน
ปูแม่ตัวนี้นะ เออ คุดอันนี้มันเนี่ยพี่น้องตัวแม่ตัวนี้เนาะ นี่เด้
อืม ตัวแม่
โอ้พี่น้องตัวแม่ได้เลย
อืมงามมันเป็นตัวแสบแห้งเลย หนัวเป็นหนัว
อืมลุยเป็นลุยเด้อพี่น้อง
โอเค อืมได้ไหวแห้งเลยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ถ้ากระคุดแค่เดียวนี่
เสียแล้วบ่คุยเลย
ถ้าสิได้ปิ้งกับ ถ้ากระคุดบาทเดียวได้แล้ว ตัวบางใหญ่
ตัวมีตัวเล็กตัวเล็กด้วยเนี่ย เป็นงามคนไหนจะจับอ่ะ
อู้ตัวใหญ่ๆนะ
คือส่งสีตัวผูตัวหนึ่งสอง นี่
โอ้ใหญ่แห้งเลย โอ้เฮ้ยตัวตัวใหญ่เถอะเฮ้ย
อู้ไม่ ตัวผู
ตัวผู้อีกแล้ว มันตัวใหญ่แห้งเลย
อู้อู้
กับปูแดงมันพี่เฮ้ยตัวซับอีกแล้ว
ขออภัยเด้อ นั่นไง
<laughs> ซับอีกแล้ว
รับเถิน ขออภัยหลาย ที่เด็ดเดือผูเห็นเนาะฮะเนาะ
อืมได้หลายแหละทีเนี้ยเต็มแล้วว่าสิคุดจากสองจำโต มาได้หลายหนึ่ง
ปลากับปูนะพี่น้อง บ้านบ้านซุ่มดีนะบ่มีกับปูแดงมีแต่กับปูในไหนาเนาะอันนี้สิเป็นอยู่ในป่า เพิ่นพาคุด อันเด้หลายๆเติบไปนะ
เดี๋ยวได้แล้วจะเอา
จักเติบค่ะหอดว่าหกเจ็ดเติบหาหกเติบ
หนึ่งสองสองสี่ห้าหก หกตัว
เห็นบ่ หากไม้เนาะเจ้าดาวสีร่องคุดนะพี่น้องมัน
รอดู เบิ่งซีมือก่อน
เสาดาวได้เสาดาวได้เป็นไผ่ผู้ไทยเนาะ <laughs> เสาดาวเป็นไผ่ผู้ไทยต้องคุดกับป่วยมันได้เด้อ <laughs> เห็นว่าเธอหัวนะพี่น้องแน่เป็นเสียนเป็นเอาผ้าคุดก็ได้ได้เนี่ยตัวผู้อ่ะ เดี๋ยวใส่
นี่มีตัวตะปูเฮ้ยเฮ้ยตายกินได้แล้วพ่อ
ใช่ เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยเสาดาวไตขึ้นมาแล้วเนี่ยเบิ่งจังหวัดตัวแม่จักงามคู่บ่ใหญ่ ตัวแม่บ่เถอะ
เฮ้ย
จับเลยเออจับงามมัน เสื้อ
ดีนะ
นี่ตัวนี้ใหญ่เนาะตัวผู้ตัวนั้น
เฮ้ยตัวแม่
นั่นเนาะ สดาคู่เด็ดตัวแม่เลยพี่น้อง
ไหนว่า
เด กระปูแดงเนาะ
พึ่งพึ่ง
นี่คือกระปูแดง
เด
ใส่ลงไปเลย ล้างมันจะสีแดงๆยัดลงไปนะ
เอ้ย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  อยู่ครบมือข่อยได้ บ่มีของเนาะถิ่มใส่ของ ปลา
กระปูแดง
นี่อุ้ยแดดมักละล้านเลยดินี่นะ
เฮ้ยโทษโทษสีเนี่ยใส่ไป
ละล้านเลย
ถึงแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาผ้าคุด แถวนี้มันก็สิเป็นโขกกับปูหมดเลยเนาะเพิ่นเนาะ โขกกับปูแดงเนาะพี่น้องปูหน้ามีอยู่เพิ่นนะ
มีอยู่ในให้หนา
เออ อีพีนะมีทั้งปูหน้าปูแดงเนาะพี่น้องอีบ้านเฮามีแต่ปูหน้า แล้วผ้าคุดอ่ะ แถวนี้มันก็สิเป็น
อันนี้น้ำใหม่เพื่อนนี่
ดงกระปู เออก่อนน้ำใหม่กระสะ
กินได้บ่
ไข่มันเต็มเลย จ้ะ ไข่บะ เดี๋ยวพี่น้องตัวแม่ตัวแม่พนะ ไข่ไข่ ดี ป้าดในไข่น่ะพี่น้อง
อืม
ไข่กับปูเนาะ มันสิออกลูกเลยบัดเนี่ย
ไกลแล้ว เอาไปเลี้ยงเลย
เอาไปเลี้ยง นี่พี่น้องตัวแม่
ปีงกินแมลงเมนูสัตว์ป่า
ให้เพิ่นแปลงทางไว้ก่อนนะพี่น้อง ซื้อผามาพัน น้ำ เอ้อเอายังบู วางเลยเถอะ
เกิดสันสอด
นี่พี่น้อง
นี่หัวขาดเลย
กลับไปเลย น้ำนะ ทางทางทาง มีอีโจกอีจัน
ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวใหญ่ๆนะ แสบเป็นแสบ ได้บ่
เด้เด้
เกือบหมดเลยอืมตัวใหญ่เลย
อ่า ตัวเพียตัวผูป่ะ
ตัวผู้หรือตัวแม่
ปูตัวผู ตัวผูพี่น้อง
ตัวผู้ แต่ก็ตัวใหญ่ๆเป็นตัวแสบอันนี้ตัวผู้มันก็มีไข่อยู่บ่
บ่มีอะเนาะ
มันมีเพียสะ
มัน นี่น้ำมัน
เออแต่มันมันนะอุ้ยได้มาหลายๆแล้วอุ้ย
ตัวผูทองบ่ได้นะพี่น้องไม่ตัว
แมลง
มีแต่ตัวแม่ได้ทอง พี่น้องตอนนี้เขาก็อยู่ในป่าเนาะ
ป่าหิมพานต์
ป่าปู
<laughs>
เรากำลังสิไป ปูตัว
ขุดกระปูเดินนี่นะมีกระปูเบิด หาแต่หุ่นใหญ่ๆ
หากินไก่กินแห้งได้มัน ครั้งแรกในการคุดกับปูแดงปกติคุดแต่อยู่ในตลาดเนาะ ขอให้ได้เด้อคนนี้ พี่น้อง ขอให้ได้เด้อคนนี้พี่น้อง อืม ฮะ
ล้างมันแตกไปเลยไปจ้ะเคย เบิ่ง
ล้างใจไม่ก่อนหินว่ะ
เบิ่งจากเสียง
หินบ่โอ้โห
ว่ากระปูสิล้างเลิกล้างแข็งปานนั้นเฮ้ยคึกคึกคึก
หิน เดี๋ยวพี่น้อง
ดีดีดีเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดีเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละ มันก็ปู
ออกมาเสร็จนะ
ออกมาเถอะนะคนดี
กระปูดี เอามือไปจับปู ระวัง
แล้วยังจะลงให้ไฟอ่ะ
เอาเอาเอาขับมาของ
เดี๋ยวพี่น้องแน่
กระปูตัวผู้รู้จะไหมเฮ้ย
ตัวผูเลยพี่น้อง เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยเสียมาสั่นเถอะเลย เธอ
ตัวผูเลยพี่น้อง
อืม ใช่เลยแมลงฉันจะปีกให้เธอกิน
ลงไฟเลย
โอ้ยได้มาหลายๆนี่นะ ไปต่อนะคะ บริพ่อสำนีเลยเฮ้ยมา
<laughs> สาวดาวกำลังคุดอยู่เนาะ
สู้เขา
เป็นไพ่ผู้ไทยต้องคุดกับปูเด้อ กับปูแดงพี่น้องครั้งแรกเลย ที่
เดี๋ยวมันไม่ร้ายเลยได้
มาคุด เฟิง
โตไหนที่เธอ
ผลงานในไล่เติบได้เห็นว่าว่าเคยคุดก็ดีค่ะ เดี๋ยวมันก็ไล่เติบ เนี่ยป้าตัวนี้ที่ไม่ใหญ่แท้ แล้วเอาอันผ้าอันนี้เอาได้ ตัวผู <laughs> ใหญ่แบบนี้นะ ตัวแม่มันชิ้นนี้นะ อุ้ย มันก็อยู่ต่ำนี้เนาะ คือพีนก็มีเนาะบางคนก็เอิ้นกับปูฮีนเนาะ แล้วก็เอิ้นกับปูแดงเพราะว่ามันสีแดง
ต้องซักลงหลุมเลยเฮ้ย บ่ได้ซ้ำ
เยอะ
อืม อืมตัวแม่บ่
เห็นปะแม่มันคือบ่มันคือบ่เห็นอ่ะ
ตัวแม่ไข่เต็มเลย
มันเขาไม่ฮีนบ่
อืมได้มาหลายแหละ อืมไปขายได้บางหลายเดี๋ยวนี้นะ ได้สาวสามสิบพันเลยนั่นเถอะเนาะ
แบบนี้
เราเคลียร์บังด้วยเฮ้ย
ฮะ มันเขาในอยู่ โอ้
มันบยางเอามา
บ่เอาเพิ่นก็ยัง
เฮ้ยยังทาง
พี่น้องตัวนี้ไตไปหาครูเบิ่ง
ใช่
เด้
เฮ้ยงามงามแห่งนี้ มันออกมาแต่เส้นเลยเฮ้ยตัววะ
มันตายบ่เออถ้าตายนะ
แม่ งูงามแห้งนี่ตัวนี้
ไตไปหาครูเพียง
ไปนะแม่ เออเดี๋ยวโทษซ้ำ
ตัวนี้เพิ่นยางไปหาผู้สาวเนาะเจอหาจับเพิ่นซะ ตัวผู้ นี่มันแดงครั้งแรกแต่ขี้ดินมาปกอะเถอะ ใส่ลงไปเลย
ไปหาผู้สาวอยู่นี่เด้อ
เออหาผู้สาวจะอยู่ไรปาด
ได้มาไงหลายนี่ได้เป็นสองโลเลยนี่
นี่ตัวละ
สลัดหูมันไว้
ลัดหูไว้แล้วจับเอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันสิบครบมือเองวะ
บอดึงรถดึงขึ้นแล้ว
ฉันชื่อสิใจแท้
ดึงรถดึงขึ้นมา
อุ้ยมันแหน่นจัง อี มันไม่ออก คนฉันตันรูมันไว้แล้วนะ
เบิ่งดีสิดึงนะพี่น้อง
หนึ่งสองสาม มันแหน่นเด้อเฮ้ย
เฮ้ย เออมันนี่มันนี่ไป
เอาเอามีดจะมาดูผ่าจะมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารแล้วเอาเจียมอันนี้ พี่น้อง
ยาโทษเอาละ
เออ เออ
<laughs>
เดี๋ยวเจียมเจียมเจียมเธอ
เป็นเป็นกระปูที่
เออ เดี๋ยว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 
ที่เอาไง
เดี๋ยวเห็นตัวอะไรนะนี่พี่น้องอู้พี่มาเหลืองค่ะเนี่ย
ดี อุ้ยตัวมันง่าย
โทษเบิ่งดู
งามงาม
พี่มางานตัวนี้
ตัวแม่หรือตัวผู้วะ
เสียปีนท้องมาได้สิเบิ่ง
อืมมันไงโศกดีอุ้ยตัวแม่
อู้ตัวแม่พี่น้องเสียโทษปีนล้างมาได้เธอ
นี่ไง
เอาแบบสบายตัวนี้พี่น้อง
มันบ่อยากให้ข่อยคุดเนาะ
ดังแดงแดง
มันหูว่าข่อยนั่นบ่มีแห้งคุดเนี่ยมันหลบขึ้นมาเลยอุ้ยตัวมันไงเลย
พี่น้องเนี่ย ดีมฮักก็เคยเห็นขี่สางเนาะ
เฮ้ยดมมึงด้วยมันอยู่บ่
เป็นเดี๋ยวมันมีตัวหยาเลย
กินใหม่ได้เฮ้ยนะบ่
เดี๋ยวพี่น้องขี่สางเลยนะ สางมันลงมามันกินชลามกินใบใหม่ใบหยาเนาะ ลงมาตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้วเพื่อนว่า ทั้งทั้งตีนผู้กับซิมี่อัน ห้อยตีนสางพี่น้องแต่ว่าห้าไปไปหอยพุ่นเนาะเบิ่งแต่ขี่สางก็พอ ขี่สาง
เด้อ เอาให้กับคุดสองบาท
เป็นโตแล้วไปเถอะได้ได้
เป็นแล้ว เป็นตัวแล้ว
เบิ่งใส่เบิ่งบอลอยู่นะพี่น้อง
สวยงามเหลือเกิน อู้ยใหญ่แห้งดิ
ซูมซูมซูม
เด้ เด้ออกมาเด้อออกมาเด้ออู้ยใหญ่ๆนะ
อุ้ยออกมาออกมาโทรหามันไตออกมาเด้งเด้อ
ออกมาออกมา แต่ออกมาดู ออกมาดูพร้อมทำไมได้ตะปู
ตัวผู้งานใหญ่แบบสินะ
อ่ะหนีบนี่ให้เป็นฐานหนีบมือฮะอ่ะหนีบหนีบ
เออนี่ขึ้นมา
เออหนีบ
โทษดึงดึงดึงอันนี้ขึ้นมาเลย
นี่อ่ะหนีบได้ไหม มันบ่แมนมือฮะมัน
เดี๋ยวจับอันนี้ขึ้นมาเลย
เออหันดิ หนีบได้ไหม
ขึ้นมาไหม
เออกันสิดึงตัวขึ้นมา
ดึงโทษจับไงมันละเบิ่ง
เออฉันกลัว
เบิ่งสิจับให้ นี่พี่น้อง
น้องนางดีม
นี่นะ อยากสูเลย
ง่ายแห่งดิ สีขาว ดึงขึ้นมา ถ้ากับคุดบาทเดียวนั่งหอดแล้วนี่นะความเลิกความตื่นกับมึงเนี่ยเท่านี้ซื้อๆง่ายแห่งดิ
พี่น้องอู้ใหญ่เลยตัวนี้
สองตัวนั่นน่ะเนาะเข้าไป ดึงออกมาหู
อุ้ย
โอ้ยงามเฮียเสียดายเอาไปปิ้งกินแล้ว
งามฮัก เอา อู้พี่น้องนี่อู้เนี่ย
โอ้ย
ใหญ่แห้งตัวนี้
งามแห่งเลย
นี่ เจดินสลาดึงงามฮัก
งามงาม
ไปหาเพื่อนเจ้าใช้ดีๆเอา ตัวสูก็พออีก
นี่ ว้า
พี่น้องดีมคุดอู้ตัวแมงงามนะ
ตัวเมีย ไข่
ตัวแมงงามนะพี่น้อง นี่นะ
บ่ได้เลิกเลย
ตัวนี้บ่เลิกเลยนะ
คูสองสามบาทหนึ่ง สองสามบาทก็ถึงแล้ว อยู่ได้นี่บริสุทธิ์สุให้อยู่ห้องกินแล้วอาหารเยอะแยะ
จกเอาในเหงาใหม่นะ จกเอาในเหงาใหม่พี่น้อง อู้ตัวผูด้วยนะ ใหญ่แห้งเลยความแดงนี่ ความใหญ่ ใหญ่โคตร พี่น้องห้อยตีนสางได้เนี่ย แต่มันมาตอนกลางคืนเนาะ ห้อยตีนสาง ห้อยตีนค้าอยู่แบบนึงซ้ำ ไอ้กว่าห้อย ตอนนี้ก็สิเป็นหิน ทะลุผลงานเนาะได้อยู่ประมาณหอจักสี่สิบหออยู่จ้ะ สามสิบปลาย
แกะตัวปูห้อย
นี่พี่น้องประมาณนี้เลย หออยู่แหละสามสิบเนาะ ตาเบิ่งในสายตาได้
เออประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบพี่น้องกับปูแดงเคยเห็นแต่พระเจ้าขายในตลาดเนาะมันนี้เขามาเห็นตัวจริง
เก็บจนได้ล้านเลย
ประมาณนี้ ทำพุด
มันโซบนะเก็บเอา ยังกินเลยเต็มเลย
ภูผาผลทางหนเฮามาแต่พุทธกระปูนะพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้กะสิผากไว้สำนี้เนาะในการขุดกระปูขุดกระปูแดงเนาะพี่น้องได้ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าละเคยเห็นแต่แบบกระเจียวขายอยู่ตลาดเนาะสี่หาโตสิบพันแต่มาหาตัวจริงน้ำกระชิวแถวปลาหรือแค่ตีนผู้เนาะพี่น้องแต่ว่าห้าบ่ได้ไปแค่ตีนผู้เห็นหอยตีนสางเนาะสางลงมาไอ้เที่ยงนี่กะสางเห็นมันบูเข้าไปเนาะคลิปนี้ก็ผากไว้สำนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้อยู่เมืองวีระบุรีเนาะปันดงยางอยู่ทงนานะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อถ้าใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีเหมือนเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี